สวัสดีครับมาจะเจอกับผมอยู่แล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับวันนี้ก็จะเอาสาระดีๆมาบอกกล่าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนอื่นขอขอบคุณทุกท่านและทุก เอฟ ซี นะครับและขอขอบคุณอาจารย์มือพิณนะครับที่แอบใส่เสียงพิณเสียงเสน่ห์ของอาจารย์นะครับเด้อ เอากลับมาเบิ่งกันในอีกคือเก่านะครับผมเป็นพี่น้องกันทั้งสี่ภาคนะครับผมไม่ว่าจะเป็น อีสานเหนือกลางใต้เป็นพี่น้องกันครับเบิ่งคลิปของปรีชาปั๊มน้ำหรืออาจารย์ของอาจารย์ปรีชาปั๊มน้ำได้คือเก่านะครับผม มื่อนี้เป็นปั๊ม สี่ร้อย วัตต์นะครับรุ่น R นะครับ ยู พี สี่ศูนย์ห้า อาร์ นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหญ่ เป็นปั๊มตัวใหญ่นะครับผมหลายๆท่านก็อยากจะเห็นวิธีการหลายๆท่านก็อยากจะดูว่าเป็นแบบไหนนะครับลูกปืนน้ำเข้าเนื่องจากซิงคอครับน็อตเนิร์ดขาดนะครับผมแล้ววันนี้ก็จะมาเน้นกันในเรื่องน็อตขาดวิธีเอาน็อตออกแล้วก็วิธีประกอบนะครับวันนี้ไปจะมาดูกัน สี่ศูนย์ห้า อาร์ นะครับผม นี่ครับสี่ร้อยวัตต์นะครับ มอเตอร์ไม่หมุนครับ โอ้โห ติดเลยไม่หมุนเลยไม่ขยับเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นที่อะไร ไม่หมุนเลยแน่นปึกเลย ครับ อาการติด มันมีอะไรบ้างที่มอเตอร์มันไม่หมุนแบบนี้ครับอาจารย์ก็มีหลายๆอย่างนะครับหนึ่ง มอเตอร์ไหม้ไหมสองลูกปืนเสียไหมดังนั้นเรามาไล่ก่อน มอเตอร์ไม่หมุนเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับตอนนี้เราต้องเช็คดูขดลวดก่อนนะครับ แล้วก็เปิดฝาครอบออกมา ว่าอันดับแรกเนี่ย คือไม่หมุนเนี่ยเราต้องเปิดฝาครอบออกมาก่อนแล้ว นะครับ มาเช็คดู ใบพัดด้านหลัง ถอดใบพัดด้านหลังออก เสร็จปุ๊บก็จะเห็นน็อตสี่ตัวเห็นไหมครับ น็อตสี่ตัวตรงนี้ ครับ ไม่หมุนเลยแน่นปึ๊ก สาสาเหตุมาจากอะไรบ้าง หนึ่ง ลูกปืนเสีย ลูกปืนแตกนะครับผม สอง มอเตอร์ไหม้ นะครับมอเตอร์ไหม้ขดลวดมันก็จะกลายเป็น ไหม้แล้วก็จะมีน้ำยามี วานิชมีน้ำยาวานิชหรือมีแผ่นสาที่รอง แผ่นลวดเนี่ยละลายแล้วกลายเป็นแบบพลาสติกกลายเป็นเหนียวๆครับผม แข็งๆพายมอเตอร์ติดดังนั้นเราก็มาดูกันนะครับว่าเป็นที่อะไรกันแน่ เบื้องต้นเราต้องแกะแบบนี้ก่อนนะครับผมถ้าเราจะตรวจเช็ค ต้องแบบนี้ก่อนเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าหากเราแกะ มอเตอร์ตรงตูดมอเตอร์ออกมาดูขดลวดแล้ว ยังสวยๆใสๆอยู่ไม่มีรอยไหม้ อันนี้เราก็ ฟันธงไปที่เดียวเลยคือลูกปืนอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าหากมอเตอร์หมุนแล้วเสียงดัง อันนั้นก็คือเป็นที่ลูกปืนเหมือนกันนะครับเพราะลูกปืนเขาแห้งเขาหมดอายุการใช้งาน แต่อันนี้ติดเลย ติดเลยเนี่ยเนื่องจากอะไรบ้างหนึ่งซิงคอรั่วอาจจะมาก่อนจากนั้นนั่นก็คือซิงคอรั่ว พอซิงซิงคอรั่วปุ๊บนี่น้ำมันจะเข้าหาลูกปืนได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้นะเข้าได้นะครับผม เข้าหาลูกปืนปุ๊บกลายเป็นลูกปืนเสียน้ำกับลูกปืนนี้ไม่ไม่ถูกกันอยู่แล้วครับผมก็กลายเป็นสนิมนะครับ แล้วลูกปืนก็จะฝืด ฝืดมันก็จะกลายเป็นลูกปืนแตกถ้าหากเราฝืนใช้นะครับ อันนี้เรามาเบื้องต้นกันก่อน ถอดเช็คดูเบื้องต้นนะครับ อันนี้ถือว่ามอเตอร์ใช้ได้นะครับ ถามว่ามอเตอร์มีความร้อนไหมลักษณะนี้ มอเตอร์ นี้มีความร้อนนะครับเขาเรียกว่ามอเตอร์มันจะเริ่มเกลียว เริ่มเกรียมนะครับ แต่ถ้าหากไหมตรงนี้ละลายแต่ถ้าเกิดไหมตรงนี้ละลายไม่ดีแน่นะครับไหมตรงนี้ ถ้าเกิดมีการละลายหรือเปื่อยยุ่ยออกมาเนี่ยคือไม่ดีแล้วแหละ แต่ถ้าหากลักษณะนี้ ถามว่าเราซ่อมใช้อะไรได้ไหมได้ แต่เบื้องต้นนะตรงจุดนี้เป็นที่อะไรครับเป็นที่ลูกปืนก็เรียกว่าลูกปืนหน้านี่น้ำเข้าแน่นอนคือซิงคอรั่ว ครับผมตรงนี้ อ่า นะครับ พอน้ำก็หาลูกปืนตรงนี้ เรียบร้อยเลย ลูกปืนกับน้ำไม่ถูกกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นตรงจุดนี้เราซ่อมเสร็จเนี่ย ดูที่ว่าความร้อนเขาจะมีไหมถ้าหากความร้อนมีเขาเรียกว่าใช้งานไปคือพูดง่ายว่าเราซ่อมเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ความร้อนจะตามมาหรือเปล่าในตรงจุดนี้ถามว่าเปอร์เซ็นต์ตรงจุดนี้มีครับผม ถามว่าใช้ได้ดังนั้นเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนลูกปืนกัน และซิงคอกันแบบง่ายๆกันนะครับปั๊มตัวใหญ่นะครับผม
อันนี้เราก็ถอดแยกชิ้นออกนะครับ ถอดมาลักษณะนี้ครับ ได้ แน่น
วันนี้เอาให้ละเอียดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับผม ด้านในเขาจะดีมากเลยเขาจะสวยๆนะครับด้านในเห็นไหม แต่น็อตภายนอกเนี่ยมันเป็นน้ำ เขาเรียกว่าน้ำรั่วนะครับมันรั่วซึมตรงซิงคอเนี่ยถ้าหากเราปล่อยไว้ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับหนึ่งอันดับแรกเราก็ต้องมาเป่าตรงนี้ออกสองตัวนี้จิกจิกด้านข้าง ให้มันหมุนก่อนนะครับ วางลงจิกด้านข้าง จิกข้างใช้ปากแบนจิกข้างอ่านั่นแหละ เพราะว่าข้างในเขาจะดีอยู่ ไม่เป็นสนิม จิกแป๊บเดียวก็ออกแล้ว สามตัวออกเสร็จหมดแล้วเกี่ยวรับด้านในอ่ะขอดูด้านในหน่อย เห็นไหมยังสวยๆอยู่อย่างเงี้ยเราสามารถออกได้แต่ถ้าหากตรงนี้เป็นสนิม เรียบร้อยเราต้องตัดหัวน็อตอย่างเดียวเอาเคาะออกมา อ่า เคาะออกมา นะครับ ดูดิลูกปืนจะเป็นเหลืออะไรล่ะมันจะหมุนอะไรมันหมุนไม่ได้เนี่ยเห็นไหม สาเหตุมาจากอะไรคือน้ำเข้าหาลูกปืนได้ ลูกปืนมาจากไหนก็คือซิงคออยู่ตรงช่วงนี้นะครับซิงคออยู่ช่วงระยะเนี้ยนะครับระยะเนี้ยซิงคอ ตรงนี้แล้วซิงคอรั่วน้ำก็ต้องเข้าหาลูกปืนมันชื้นนะครับดูสิเคลอะข้างในดังนั้นเราต้องทำการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ส่วนตรงนี้ อาจารย์ทำไงตัวนี้ตรงนี้เราต้องเป่านะครับเราต้องเสียงเป่าก่อน อ่ะ นี่ครับทำทีละขั้นสูตรนี้
ตอนเลยครับ
ยากนะครับ สูตรนี้ยากที่จะมีคนกล่าวขานและบอกกล่าวกัน แต่ปรีชาปั๊มน้ำให้หมดนะครับผมให้หมดเลย ท่านท่านที่อยู่ห่างไกลจะได้ทำได้นะครับ ขอมีอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ลองดูนะครับผมเพราะว่าผมก็คิดค้นเอาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีอาจารย์ท่านไหนมาสอนผมไม่ใช่นะผมก็คิดค้นเอาครับผม ว่าเราจะทำอย่างไรให้มันแตกให้มันหลุดให้มันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอาศัยแบบนี้เอา กว่าจะหาเจอเรื่องแบบนี้ก็นานเหมือนกันครับผม ดูที่จะออกไหมนะครับ ค่อยๆโยกซ้ายโยกขวานิดๆนะครับ แล้วก็โซนิกรอเข้าไป แต่ก็ อย่าเชื่ออาจารย์ปรีชาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเผื่อบางทีอาจจะไม่ได้ ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจก็ให้ช่าง ผู้ชำนาญงาน ดูแลให้นะครับ แต่หากดูคลิปของผม เป็นองค์ประกอบ เพื่อท่านจะได้มีความคิดขึ้นเยอะๆกว่าผมอีกนะครับผม เพื่ออาจารย์ปรีชา รู้เท่าไม่ถึงการครับนะเห็นไหม ครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ครับ แล้วหลายๆท่านก็อาจจะใช้สว่านใช้สว่าน ล้างเกลียวตามเกลียวใหม่ก็ได้ แต่เราก็ต้องไปวุ่นวายหาน็อตใหม่แต่ถ้าเกิดแบบนี้เราก็หาน็อตเบอร์สิบที่ขาดหาได้ง่ายๆนะครับผม อ่ะหลุดออกมาแล้วเห็นไหมครับนี่ ลองดูครับผมอาจารย์ปรีชาก็หาสิ่งดีมอบให้
อะไรก็ได้มาแล้วครับ number
หกสองศูนย์สองนะครับสองลูกหน้าหลังเลยนะครับแล้วเราก็ตอกอะไรเข้าไปลูกลองลูกลอง ใช้นี้ลองเออ ต้องมีลูกลองครับผมกันหน้า ไปเลย สุดแล้วใช่ไหม สุดแล้ว ประมาณลูกหลัง หกสองศูนย์สองเหมือนกันครับผม number ของลูกปืนนะครับ ลูกลองมา ต้องลองนะครับผมนะหากเราไม่ลองเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราต่อเข้าไปพวกอุปกรณ์ของเราจะไปกด หน้าลูกปืนหมดเดี๋ยวมันจะเสียนะครับผม ต้องลอง ให้มันดังปักปักปักนะ ดังแน่นๆ ต่อเข้าไปอีกให้มันดังแน่นๆปักปังปัง ให้มันเสียงดังแบบ แก่นแก่น อ๋อ อ๋อ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยการเข้าลูกปืนนะครับ เห็นไหมครับเอาลองหมุนดูจับหมุนดูดิปึ๊บ ถูกต้อง ถ้าหากลูกปืนเราเข้าไม่ดีเนี่ยมันจะกึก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 เวลาเราประกอบเข้าไปมันก็จะ มีการมีปัญหาในครั้งต่อไป อ่ะลูกหน้าลูกหลัง test ได้ครับ test เนี่ยให้มันลื่นๆอย่าให้มันกึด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 ถ้าหากกึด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 เนี่ยเราได้ถอดอีกรอบแน่นอนนะครับ อันนี้เราประกอบเลยครับผม ทำความสะอาดแกนเราประกอบได้เลยครับ อันนี้เราเข้าน็อต นะครับผม เข้าน็อตตรงมอเตอร์ แล้วทีนี้เข้าเสร็จตรงจุดนี้ เราก็จะมาดูกันนะครับ หมุน test นะครับแค่หมุน test ว่ามันลื่นไหม หมุนนะครับหมุนแล้ว ไม่ต้อง เคาะเลยเคาะไล่ลงไปแล้วก็อันนี้พอไม่ต้องใช้ปากลอกไม่ต้องใช้ แค่นี้ก็ถือว่าได้แล้ว
ของลื่นหน่อย
หมุนใช้มือหมุนอ่าพอ ให้มันแน่นพอ หูมันจะแตก
ไอ้พวงอันนู้นมันลื่น
โอเค โอเค
ติดน้ำมันแล้วลื่นดื้อเลย
อ่ะ ไหนลอง test ดูทีนี้เอาตั้งขึ้นดูที่ อ่าตั้งขึ้นอ่าเราลองมาหมุนดูก่อนโอ้โหดึงเกินอ่ะลองเสียบไฟดูครับ ตอนนี้ผมจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับผมสาธิตตรงจุดนี้มาตอนแรกไม่หมุนเลยเนื่องจากลูกปืน น้ำก็หาลูกปืนลูกปืนเสีย ตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อย เห็นไหมครับหมุนปุ๊บลื่นปุ๊บเสียงเงียบเลย โอเคลองทำตามกันดูนะครับตรงเนี้ยั
ลักษณะที่น็อตคร บ
เนื่องจากอะไรก็เนื่องจากน้ำที่ซิงคอรั่วแล้วน้ำก็จะไหลผ่านตรงนี้เข้าไปได้นะครับ หนึ่งมันก็จะไปทำลายน็อตแถวนั้นหมดเลยเหล็กกับน้ำไม่ถูกกันอยู่แล้วครับผมยังไงก็ต้องเป็นสนิม ถ้าหากปล่อยไว้นานๆเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับถ้าหากท่านรู้ว่าปั๊มของตัวเองอยู่ที่บ้านเนี่ยมันมีรั่วมีซึมเนี่ย ให้รีบแก้ไขเลยนะครับผมต้องรีบโทรช่างผู้ชำนาญงานเนี่ยเข้าไปดูนะครับอย่าปล่อยไว้นานนะครับผมจะเป็นแบบนี้ จับน็อตตรงไหนก็ขาดหมดจับน็อตตรงไหนก็หมุนไม่ได้เลยเพราะว่าน็อตเนี่ยเจอน้ำเจออะไรหัวเขาจะผุหมดไม่มีเหลี่ยมที่เราจะหมุนเลยนะครับ ก็ ทำให้น็อตขาดก็พาให้เราต้อง งานต้อง ยาวออกไปอีกนะครับผมบางท่านเป็นก็เอาได้บางท่านไม่เป็นก็ทิ้งปั๊มเลยนะครับแต่อย่างปรีชานี้ก็จะเอาเคสตรงจุดนี้มาบอกว่า ถ้าหากขาดใช้แบบนี้นะเป่าแบบนี้นะ ใช้ตัวเน็ตพ่นเข้าไปรอไว้นะครับผม วิธีเอาลูกปืนออกยากๆแบบนี้ออกแบบนี้นะครับลองทำตามกับอาจารย์ปรีชาดูนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวท่านจะได้เก่งแน่นอนนะครับผมเอาแค่ประกอบแล้วเอาน็อตขาดออกนะครับส่วนอื่นๆทำไว้อีกเยอะแยะเลยนะครับลองเข้าไปดูนะครับส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม